โย่ whats'up สวัสดีครับ ในวันนี้เราจะมาทำเครื่องผลิตไฟฟ้ากันนะ แต่มันจะเป็นเครื่องที่แบบว่าเราจะผลิตกัน เอ่อ ไม่ ไม่ได้แบบว่ามากสักเท่าไหร่ จะเป็นเครื่องผลิตด้วยน้ำนะครับผม ก็คือจะเป็น เอ่อ เป็นกังหันน้ำนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาลองทำกันดูดีกว่าว่ามันจะใช้งานได้ดีหรือเปล่า แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอขุดเคลียร์พื้นที่ก่อน อ่ะ ต่อไป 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 เราจะทำกังหันน้ำโดยการที่เราจะใช้ฟันเฟือง เป็นเครื่องที่ผลิตได้ดีพอสมควรเลยไหนขอดูหน่อยซิว่ามันคราฟยังไง อ่า ใช้ฟันเฟืองใหญ่แล้วก็สแลบทั้งหมด แปด อัน เดี๋ยวผมจะคราฟมาทั้งหมด สอง อันนะครับ ดูซิว่าเราได้อะไร สมุด Enchant เอ้ย เป็น Silk Touch ว่ะ เอ้ย แต่ก่อนอื่นผมขอ เอ่อ อัปเกรด pickaxe ผมก่อนดีกว่า เหมือนว่า pickaxe ผมหายไปไหนวะ อ้าว เดี๋ยว pickaxe ผมหายไป
Five minutes later.
อ๋อ โอเค ผมเจอ pickaxe ตรงนี้แล้ว อ่ะ เรา อ่า ใช้ diamond อัพไป แล้วก็ใช้ redstone อัพไปเลย ความเร็วจะอยู่ที่ เก้า เลยอะ แล้วก็อัปเกรดดาบด้วย อัปเกรดดาบด้วย ประมาณนี้ ไหนขอดูซิ hammer hammer ผมว่าผมจะใช้ hammer นี้ อ่ะ ใช้แค่สองอัน ตอนนี้อุปกรณ์เพชรคือเราค่อนข้างที่จะมีเยอะเลยนะ อ่า ผลิตน้ำแป๊บ ผลิตน้ำแป๊บ เดี๋ยวเราจะลงไปทำพลังงานไฟฟ้าด้านล่างกันเลย เพราะว่าเดี๋ยวเครื่องทุกอย่างเดี๋ยวผมจะเอาไว้ด้านล่างนี้กัน ไหนขอลองดูซิว่าเราจะทำกับมันยังไง นี่ โอ้ เป็นพลังงานซะแล้ว งั้นเดี๋ยวผมขอทุบเครื่องพวกนี้หมดเลย แล้วก็จะเอามา อ่า ใส่อย่างนี้ เป็นทำงานได้ อ่า จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะทำเป็นการดูดน้ำมาก่อน เอ้า หายไปซะแล้ว เดี๋ยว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  วางสลับได้ไหมอ๋อ มันไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ถึงอีก โอ้ ดีจริงๆ อ่ะ นี่ ประมาณนี้ ได้ละ อ่ะ ผมว่ามันแปลกๆนิดหน่อย แต่ก็ใช้ได้ มอนเริ่มเกิดรัวๆแล้ว มีกล่องคัมมอน โอเค ช่างมัน ปล่อยมันไป แล้วเดี๋ยวผมจะมาฟาร์มแร่กันนะฮะ ก็จะเป็นเหล็ก เหล็กอะไรล่ะ เพชรเดี๋ยวนะ เอ่อ เหมือนว่าผมจะลืมเครื่องหนึ่งไป เป็นเครื่องเปลี่ยนทิศทาง แล้วเครื่องเปลี่ยนทิศทางมัน เอ่อ อยู่ไหนวะ ขอดูซิ ขอดูซิ เครื่องเปลี่ยนทิศทาง มีเครื่องเปลี่ยนทิศทางเป็นเครื่องไหนได้บ้างไหมครับ งั้นเดี๋ยวผมขอโยนเจ้าอันนี้ไปเลยแล้วกันอ่า นี่ไง ได้มาเรียบร้อย ดู โอ้โห แร่โคตรเยอะ แล้วก็มีเศษ iron ingot มา ค่อนข้างที่จะเพียบเหมือนกันนะฮะ ว้าว ของดี ของดี เดี๋ยวผมจะทำที่เรียกว่าจะเป็นไอ้ตรงของเจ้าเครื่องอันเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวผมขอทุบไปอย่างนี้เลยกัน อ่ะ ไป อ่ะ ประมาณนี้ก่อน ประมาณนี้ก่อน ยังไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้น เอ่อ ผมว่าผมเจอเครื่องอันนึงนะฮะ จะเป็นเครื่องนี้ โดยการที่เราจะทำบล็อกอันนี้ แล้วก็ใช้นะทั้งหมด สี่ อัน ไม่ได้ยากอะไร ประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้ว แล้วเราก็จะได้เครื่องนี้มา ผมวางเป็นอย่างนี้ได้ไหมนะ อ่ะนี่ นี่ไงได้ละ ต่อไปเราผมจะวางฟันเฟืองอย่างนี้ ได้แล้ว เย่ แต่มันดูแปลกๆสักนิดนึง ขอย้าย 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 โคตรง่าย easy งั้นเดี๋ยวผมขอขุดพวกอีหินพวกนี้ต่อยาวๆเลยดีกว่า เราก็ทำอย่างนี้ไปเป็นแบบชั่วคราวไปก่อน ชั่วคราวไปก่อน เปลี่ยนจากอิสระตรงนั้นเป็นป้ายดีกว่า อ่ะ เรียบร้อย เอ้า อ๋อ อย่างนี้ก็ได้ ดูแปลก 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 อ่ะ มา อาหารเริ่ม <laughs> อาหารเริ่มจะไปละ ผมว่าผมจะเอาอันนี้สักสองชุดละกัน อ่ะ สามชุดไปเลย ตอนนี้ อ่ะ หนึ่งชุด ปุ๊บ แล้วก็รอมันทำงานสักครู่ ยาวๆเลยแหละ ผมว่าระหว่างนี้เนี่ย เดี๋ยวผมทำ drawer ดีกว่า ที่มันจะเรียกว่าเป็น อ่า กล่องเก็บของประมาณนี้ และไอ้พวกแร่เนี่ย ผมว่าเดี๋ยวจะทำเป็นเจ้ากล่องแบบนี้ดีกว่านะ น่าจะง่ายดี และง่ายกว่าด้วย แย่ละ redstone ไม่มีด้วย เอาไอ้ทรายเนี่ย อ่ะ บล็อกทราย เอามา เอามาให้มันเปียกๆก่อน ไหนดูซิ ผลผลิตนี้เป็นไง ใช้งานได้ดี อันนี้เราได้พวก root rare มา งั้นไหนลองดูซิ เปิดหน่อย dropper เอ่อ prismarine shard tiny redstone music เอ่อ สาหร่าย mana โอ้โห sand cube อื้อหือ อื้อหือ ender pearl ไอ้ sand cube เนี่ย มีคนดูบอกว่ามันอันตรายและทำให้เราตายได้ ก็ไม่อยากจะเปิดนะ แต่มันก็อยากจะเปิด เพราะมันอาจจะเป็นคอนเทนต์ให้เราได้เหมือนกันนะ ถ้าคุณดูแล้ว ยังไงผมก็ต้องทำแล้วเนาะ เอา gravel มาสิ ขุด ไม่ใช่ขุดสิ อ่ะ เอามาทำเป็นทราย แล้วก็เอาไป อันนี้เป็น redstone ซะ แร่พวกนี้คือเราได้มาเยอะละ เฮ้ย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  อุ้ย ตกใจหมด ไอ้เวร มาดิ มาดิ อุ้ย อุ้ย จะตาย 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 ขอแล้วล่ะ อย่า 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 เออ เกือบไปแล้วไหมล่ะ เต็มคาราเบลเลย อ่ะ เดี๋ยวผมจะไปเปิดกันตรงจุดเดิมนะฮะ ตามดวงของตัวเองเลยเนาะ ปึ้ม โอ้โอ้โอ้ดี ที่ตั้งสติทัน ไม่งั้นตายแล้วเมื่อกี้ อยากได้ obsidian จังเลยอะ redstone ยังไม่ได้ เอ๊ะ redstone ได้จากไหนนะ ผมขอดูก่อนนะ redstone ได้จากการใช้ อ๋อ ใช้ dust แหม ผมก็ เอ่อ ผิดตั้งนานนะเนาะ อันนี้ไงมี gravel อยู่ เดี๋ยวเรามาขุดเอา dust กันเพื่อจะได้ redstone นะฮะ เพราะยังไง redstone เราก็ต้องใช้เยอะอยู่แล้วปะผมว่าผมน่าจะทำอย่างนี้น่าจะง่ายกว่า นี่ แล้วก็ craft มา ปุ๊บ โอเค ได้ dust มาแล้ว แล้วก็โยนลงไปทางนี้เลย แล้วก็รอเวลา อยู่ไหนวะ มีเหล็กอยู่ตรงนี้กับไอ้ไม้ม็อบ ต่อไป wood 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 ปกติ wood ปกติ ตอนนี้มิกเซอร์เราก็ทำได้แล้วเรียบร้อย เหลืออีกอย่างหนึ่งก็คือเครื่องหม้อนี้ อันไหนดูซิไหนดูซิผมว่าน่าจะต้องขุดลงแหละ ใส่น้ำเข้าไปปุ๊บ เดี๋ยวขึ้นข้างบนก่อน เออทรายผมอยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ ปุ๊บ โอเค อ่า แล้วก็โยนทรายลงไป ปับ ยังมี speed ไม่มากพอเหรอ งั้นแปลว่าผมต้องทำเจ้าเครื่องนี้เพิ่ม ลองดูกันว่ามันจะได้ไหม เฮ้ย เหนื่อยอยู่พอสมควรเลยนะกับการที่ต้องมานั่งทำอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย อืม ก็วางอย่างงี้ อ่า ต่อมาวางเจ้าเครื่องนี้ปึ๊บ อ่ะ ร้อยยี่สิบ ส่วนเจ้าเครื่องนี้ อ่ะ ใช้งานได้ละ เดี๋ยวเราลองมาดูว่าจะทำไอ้ เอ่อ soul sand ได้ไหม โยนลงไปอย่างงี้ อย่างงี้ โอเค หลุดโอ้ ได้มาแล้วเรียบร้อย soul sand โคตรยากลำบากเลยกว่าจะได้มาเนี่ย โอเคผมใครใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยเลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เราก็งมกับไอ้เครื่องนี้ตั้งนานเนาะ โอเค บาย